ที่มาเที่ยว อยู่ที่วัดวาโยนะครับ นี่อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ ลาดกระทิง ที่หลังวัด วาโย อันนี้ก็มาไหว้พระที่วัดวาโยก็เลย ถ่ายคลิป ลงคลิปทั่วไทย ให้พี่น้องดู ว่าข้างหลังวัดวาโยนี่ก็มีอ่างเก็บน้ำอยู่ บรรยากาศทิวทัศน์สวย สวยครับลมเย็น วันนี้มาไหว้ พระที่วัดวาโยหลวงพ่อปลดหนี้ นี่เขาก็ให้อาหารปลาก็มีอาหารปลาด้วย ให้อาหารปลา คนที่ยังไม่ได้มาก็มาเชิญมาเที่ยวมาชมมาไหว้พระมาขอพรหลวงพ่อวัด วาโยหลวงพ่อปลดหนี้ได้นะครับ นี่คือ สถานที่อ่างเก็บน้ำ ลาดกระทิงครับ